ครับต่อไปนะครับเป็นการจำลองเหตุการณ์นะครับ ตำรวจช่วยเหลือประชาชนนะครับที่มีรถเสียอยู่ข้างทางนะครับโดย นักเรียนนายสิบตำรวจศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาคสี่นะครับ มาชมวิดีโอสาธิตกันนะครับ แต่ตอนนี้ก็สายตรวจของเราได้มาพบกับ รถที่จอดเสียอยู่ข้างทาง
มาพอดีเลย
ครับสวัสดีครับคุณตำรวจครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
รถเป็นไรครับนี่
รถไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับอยู่ดีๆมันก็เครื่องเหมือนเครื่องน็อกไปเลยครับ
ครับผม เครื่องดับครับ
ครับ
ไม่ไม่ไม่พี่เป็นร้อยเวรแล้ว
เช็คสองทีแล้วสองทีก็เต็มอยู่แล้วใช่ไหม
ครับสองทีก็เติมอยู่นะครับ
เติมมาเมื่อเช้านี่ ดูดูดูเลยครับดูดูให้หน่อย
ใส่ไว้ที่เดิมด้วยนะ
อันนี้อะไร
ครับ
ครับสำหรับในขั้นตอนแรกนะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะตั้งกรวยเพื่ออำนวยความสะดวกด้านการจราจรนะครับให้กับผู้ที่ใช้รถใช้ถนนนะครับ ครับ เพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนนะครับ
นี่มันหล่อเย็น
จากนั้นก็จะวอเข้าศูนย์วิทยุนะครับเพื่อ
พบเหตุ รถเสียอยู่บริเวณบนถนน มิตรภาพ
แจ้งข้อมูลให้กับทางศูนย์ทราบนะครับ
เติมให้เต็มเลย
แจ้งเหตุรถเสียบริเวณบนถนนมิตรภาพขาล่อง เปลี่ยน
นี่ที่ฟูเปิดเออ ไม่มีน้ำเหม็น แห้งโกรธเลย
ลักษณะรถ
วีโก้
ไม่ได้ยินเหรอ
โตโยต้าวีโก้แคปสีทอง
ฮะแล้ว
แจ้งศูนย์
รถป้ายทะเบียนขอพึ่งขอไข่แปดศูนย์เจ็ดศูนย์ขอนแก่น เป็นรถกระบะไฮลักซ์วีโก้ดีโฟร์ดีสี
วีโก้ ซี ซี บอลทอง
บอลทอง สองประตู
คนขับสองคนนะครับ จะไปไหนจะไปไหนด้วย
ผู้โดยสารมีสองคน
จะไปไหนด้วยจะไปไหนด้วยจะไปไหนด้วยจะเดินทาง
กำลังจะล่อง
มุ่งหน้าไป
ลงกรุงเทพ เปลี่ยน โอ้
สิบห้า
แจ้งมอริแดงประสานช่าง
แจ้งมอดินแดงเอ้ยแจ้งศูนย์วิทยุมอดินแดงจากร้อยเวรสองศูนย์เปลี่ยน
ไฟแดงสองเปลี่ยน
อ่ามี อ่าให้ส่งช่างซ่อมรถมาที่จุดเกิดเหตุด้วย
ไฟแดงทราบ
เฮ้ยช่างเอ้ยต้องไปต้องไป เอาเอาเอาเนี้ยให้ช่างเอาไปเป่าพูดพูดพูดเอาจริงเอาไปเป่าเลยคือคือเนี่ยออกมาเลยออกมาเลย ออกมาให้ช่างไปเป่าพูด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  ก็หอม
บอกไหม
ครับในตอนนี้ก็ ทางร้อยเวรสองศูนย์ก็ได้ประสานให้ช่างเดินทางมาถึงที่เกิดเหตุแล้วครับ
ดูเลยครับดูเลยครับช่าง
นี่ครับ
อ๋อ ตายแล้วเนี่ย
มุดมุดใต้ท้องรถเลยดู
โอ้
เอา เปิดเอาเลยเปิดไปเป่าปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย
ปั๊มน้ำมัน
ตอนนี้ช่างเทคนิคที่ทางศูนย์วิทยุส่งมาก็เริ่มตรวจเช็คอยู่นะครับ
เหลืออยู่เหลืออยู่ อ้าวเป็นยังไงครับอาการรถ
อยู่ดีๆเครื่องมันก็น็อกไปเลยครับ
โอ้น้องเบล
ขับมาปุ๊บสงสัยเครื่องมัน ขับมาไกล
โอ้ขี่แหงหลายตัวเนี่ย
อะไรขี้แหง
อันนี้เหยียบเท่าไหร่กันมาล่ะครับเนี่ย
ขี้แหงเลย
นี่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 
ประมาณร้อยกว่านี่แหละครับ
โอ้ร้อยกว่าไม่ได้แล้วครับเนี่ยเครื่อง
ครับ
ดี โฟร์ ดี ร้อยกว่านี่ถ้าขับในระยะเวลานานนี่มันน็อกนะครับเนี่ย
อ๋อครับต้องทำไงครับเนี่ย
ต้องรอเครื่องเย็นก่อนครับ
ครับครับ
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวดูเติมน้ำในหม้อน้ำให้ ให้มันเย็นคงที่ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยสตาร์ทนะครับ
ครับ ครับผม
โอ้ ไม่ได้นะครับค่าขับเร็วขนาดนี้นี่
ครับผมขอบคุณมากครับ
จะไปไหนเนี่ยครับจะไปไหนเนี่ยจะไปไหนกันครับ
ไปบ้านเพื่อนครับไปส่งเพื่อนหาแฟนครับ ครับ
มีใบใบอนุญาตขับขี่กันไหมครับ
มีครับมีครับมีครับ
รถรถรถนี่ทะเบียนขาดนะครับ
ทะเบียนขาด
ขออนุญาตครับ
นะครับมันก็
ขออนุญาตครับ
ไม่ขาดนะครับก็ติดปกติ
ไม้พยุงสามท่อนครับ
ไม้พยุงหมดอายุนะครับทะเบียนรถหมดอายุนะ
ไม้พยุงสามท่อนครับ
อยู่ไหนครับอยู่ไหน
คุณโดนแล้วครับ คุณโดนแล้วครับ คุณโดนแล้ว
จริงเหรอครับ
ในเข่งมีอะไรไหมเนี่ย
เดี๋ยวไหมพยุงสามพัน
ชะมดอีกสองตะกร้าครับ
แจ้งวิทยุบอลแดงจากร้อยเวรสองศูนย์
เอาบ่จ่ายเงินบ่ใครจะรับผิดชอบค่านี้ครับ
ตำรวจเรียกมาครับจาก ขอรายงานผลการตรวจสอบนะครับ ตอนนี้ช่างได้ดำเนินการแก้ไขซ่อมรถเรียบร้อยแล้วมาสองเปลี่ยน
ไหนลองสตาร์ทดูหน่อยครับเครื่องเย็นแล้วเนี่ย
เดี๋ยวว ร้อยเวรสองศูนย์ขออนุญาตวสี่ต่อไป
สตาร์ทดูครับ
สองเปลี่ยน
โอ้ติดแล้วครับติดแล้ว
ไปเลย
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
โอ้ขับเร็วเกินไป
ขอบคุณมากครับคุณตำรวจครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ อย่าลืมเก็บกลวยนะครับไม่เก็บกลวยนะครับ
เก็บไว้นะครับเก็บไว้เก็บเก้าอี้ด้วยครับเห็นแล้ว
จากนั้นสายตรวจร้อยเวรสองศูนย์ของเราก็จะออกวสี่ต่อไปนะครับ อ่า
ทำอะไรอยู่
ได้อะไรวะ
อาไปเรียนให้เพื่อนฟังหน่อย
อ่ามาฟังทางร้อยเวรสองศูนย์ของเราที่ออกวสี่นะครับ จะสรุปภารกิจในเมื่อกี้ครับ
ครับสำหรับกลุ่มของพวกเรานะครับก็ได้ออกไปตรวจพร้อมร้อยเวรสองศูนย์นะครับ ก็ไปตรวจตามปกตินะครับ ก็เจอรถ เสียจอดเสียอยู่ข้างทางนะครับ สงสัยก็เลยลงไปดูนะครับ
ตรวจสอบพบว่า
ปรากฏว่าก็เสียจริงๆนะครับ
เสียครับ
เสียจริง แล้วก็ไป
เข้าไปสอบถามว่าจะไปไหน
ครับ
นะเขาบอกว่าไปบ้านเพื่อน แล้วมันก็เสีย จากนั้นก็ ตั้งกลวย ตั้งกลวยครับตั้งกลวย กันกันกัน
ครับรถที่สัญจรไปมา
ครับ คืออำนวยความสะดวกในด้านการจราจร
ครับ
ครับ จากนั้นก็เรียกช่างมา ครับเออแจ้งแจ้งก่อนแจ้งมาที่ศูนย์วิทยุแม่ข่ายก่อนนะครับ แล้วก็ประสานทางนี้แล้วเขาก็เราก็บอกเขาหาช่างมาให้บอกจุดพิกัดที่รถเสียนะครับ ครับ จากนั้นก็ซ่อมรถครับแล้วก็เสร็จ แล้วเราก็รายงานผลมาที่ศูนย์วิทยุแม่ข่ายครับ
มีใครสงสัยอะไรไหมครับ
มีค่ะ สงสัยอะไร
รถป้ายทะเบียนอะไรคะ
ผอพึ่งขอไข่ แปดศูนย์เจ็ดศูนย์ครับ ครับ
อ่ะตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ
โอ้ อย่าถ่ายใกล้อย่าถ่ายใกล้
เรียนคะสิ่งแรกที่เราควรต้องปฏิบัติคือเมื่อเราเจอพบสิ่งเสียเราควรที่จะแจ้งศูนย์ก่อนนะคะแจ้งศูนย์ให้ทราบและสิ่งเหล่านี้ที่พวกเราต้องเจอก็คือเจอ
เจอพุ่มมันแทบเลย
อ่าถ้าเรา ไปโรงพัก เราคิดว่าพวกเราจะทำได้ไหม ได้ไหม
ได้ครับ
ง่ายที่สุดแล้วใช่ไหม
แจ้งเขาแล้วเรา
เอ่อ อ่าภาษาที่ใช้ในการพูดคุยกับประชาชนที่เราพบรถเสีย เราควรที่จะใช้ภาษาพื้นพื้นบ้าน มันจะดูเป็นกันเอง อ่าทำความเข้าใจกันง่ายขึ้นนะคะ หวังว่าเหตุการณ์ที่เราสมมุติกันขึ้นนี้ เราคงจะได้นำไปใช้นะคะ อ่าวันนี้ ได้ออกไหม
ออก
อยากออกไหม
ผู้หมวดปล่อยเลยครับ
จะให้ปล่อยเลยใช่ไหมเนี่ย
แต่งแต่งชุดออกเลยครับ
กี่คะแนนมีสิบคะแนนเนี่ย
เก้าครึ่งเก้าเก้าจุดแปดค่ะ
สิบอยู่เหรอ เก้าจุดแปด
สิบสิบเลย
ประเมินให้ผ่านทุกกลุ่มนะคะนะคะ
ปัดไปก็ได้
วันนี้เราพอแค่นี้
ครับ ขอบคุณครับ